เลี้ยวไปเลย
ชีวิตมีความหมายอยู่ที่มีชีวิต ความคิดมีความหมายที่ได้ทำ ขาวสว่างมีความหมายในมืดดำ
เหมือนตอนแรกมึงมึงถ่ายนี่ไงใช่ไหม
ถ้อยคำมีความหมาย
ถ่ายเนี่ยแล้วก็ออกออกมาเรื่อยปุ๊บเนี่ยค่อยเห็นมาบางแล้วก็หยุด
ในหมายความ
หยุดกล้อง
อืม
ก็หมุนทีนี้ก็ใช้กล้องหมุนไปเรื่อยๆ
คำถา ม มีความหมาย
แล้วทางนี้เดินตามไปเรื่อยๆใช่ไหม
อยู่ในคำตอบ
ไม่ต้องเดินตามอยู่กับที่
อ่า
เพราะเดี๋ยวอีกมุมนึงอะกล้องอีกตัวตั้งมันจะรับภาพเขาเดินมาเองไง
คำตอบมีความหมาย
ยังไงวะ
นาทีมีความหมายในโมงยาม
โอเค
ตากล้องพร้อม
ครูยามมีความหมาย
พร้อม นักแสดงพร้อม
เอซีหนึ่ง take สอง
เมื่อใช้เป็น
action
ทุกอย่างมีความหมาย อยู่ที่ใครมองเห็น ระหว่างไฟร้อนฝนเย็นเล่นความหมายให้ค้นหา ระหว่างรอยยิ้มและน้ำตา มีความหมายที่เข็นค่าความเปราะบาง ฟ้ามีความหมายที่มีดวงดาว คืนหนาวมีความหมายให้คนแกร่ง อ่อนโยนมีความหมายในรุนแรง เข้มแข็งมีความหมายต้านพ่ายแพ้
มันต้องมีคนมันต้องมีคนหนึ่งคอยบิว
ใครบิวดีสม
ฟ้ามีความหมายที่มีดวงดาว คืนหนาวมีความหมายให้คนแกร่ง อ่อนโยน
โอเค
ตากล้องพร้อม
มีความหมายในรุนแร
พร้อม นักแสดงพร้อม
ง เข้มแข็งมีความหมายต้านพ่ายแพ้ ทุกอย่ ความหมาย อยู่ที่ใครมองเห็น ระหว่างไฟร้อนฝนเย็นเห็นความหมายให้ค้นหา ระหว่างรอยยิ้มและน้ำตา
เฮ้ยไม่ได้ว่ะติดขายอาร์ต
หมายที่เข้ม
มึงถ่ายมาด้วยดิ
ความเปราะบาง
มึงถ่ายขาตามมาด้วย
อาร์ตพยายามปีกปีกปีกอยู่ตรงนั้น
ชีวิต มีความหมาย อยู่ที่มีชีวิต
โอเค อ่ะเลย
ไม่คิดตามเขาเมื่อเรารู้ว่า เรามาถูกทางอย่ามองย้อนหลัง โอ้โอ้ จับมือกันไว้ ไปขับขี่สายลมกันเถอะ บนถนนสายเก่าคืนนี้ ตามเก็บฝันของเรากันเถอะ ปล่อยทิ้งวางทุกอย่างตรงนี้